อย่าไปซื้อทั่วทั่ว
ครับ
ซื้อตามที่หนูบอก
ครับ
สี่ศูนย์ห้าห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าห้าศูนย์สี่แล้วก็อยู่ชั้นล่างเก้าสี่สี่เก้า
ครับ ครับผม
ตะเคียนทอง ดีอกดีใจหน้ามองจะใคร
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับ
ชื่อครูสา
เราก็เดินทางมา
ทำไมรู้
ขอตัวเลขกับแม่ครูสานะครับวันนี้นะครับก็
ครับ
เดี๋ยวเอาไปลงเพจให้ชาวบ้านเขา
รู้เขาจะได้ดัง
เดี๋ยวก็แหกกันมา
ขอหวยอีก
จับเข้าคุกทำไง
ไม่มีหรอกนะ
เอ๊ะ
เอาแม่ครูกลัวเขาจับเข้าคุกด้วยวะ
อ้วนสมนี่ใครจะจับ
เดี๋ยวก็จับเข้าคุกทำไง
ใครเขาจะจับ
เขาว่า
เขา
การพนันให้ตัวเลขไม่ถูกก็
จับ
มาเดี๋ยวก็ว่าอีกเดี๋ยวเขาจะด่าอีก
อืม
อ่านะครับก็มาขอเลขกับแม่ครูสาให้แม่ครูสาขอเลขเดี๋ยวเราจะยกขันให้นะครับ
ขอสามตัวเด็ดๆนะ ยายปราบ
นี่นู่นรับ ทูบเทียนที่ตู้ก็
สาธุสาธุขอเป็นแม่เด้อ
สาธุ
สาธุ โอสุสาธุ ครับ
จะเอาไปทำอะไรอีก
ขอสามตัวบนกับสองตัวล่าง ปู่
สามตัว
ครับ
สองตัวล่าง
ครับ
<laughs> <laughs> ของอย่างนี้
ครับ
ก็เหมือนที่ว่า เราจับ ไก่ชนไก่
ครับ
มีแพ้มีชนะ
ครับไม่ว่ากันครับ
เหมือนที่ว่าการที่ว่าอยากได้ เป็นตัวเลข
ครับ
จะเอาสามตัวบน สองตัวล่าง
ครับผม
แล้ว ซื้อไว้ตั้งเยอะแยะแล้วเนาะ
ยังครับ
ซื้อแล้ว
ผมบอก ยัง
พิจารณาดูลอตเตอรี่แล้วใช่ไหมเนี่ย
อืม
ดึงไปหลายใบแล้ว
ผมยังไม่ได้ดึงเลยยาย โอ้ไอปู ก็อันนี้แหละจะมาขอปูนี่แหละ จะได้ไปซื้อลอตเตอรี่ ขอรางวัลที่หนึ่งเด้อปูเด้อ ประธาน
รางวัลที่หนึ่ง
ครับ
แต่ว่าถ้าพูดถึงรางวัลที่หนึ่งยากหน่อยนะ
ครับ
เอาแค่สองตัวบนสองตัวล่าง
เพราะว่าคนเรานี้
เอาสามตัวท้ายก็ได้สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งก็
ไม่เคยทำบุญ เอาไว้มาก
ครับ
ถ้าคนไหนมีบุญบารมีมาก ถึงจะได้ลอตเตอรี่ตาสีตาสา
ครับ ครับ
เราเสี่ยงดวงเอา
ครับ
เพื่อจะได้ แล้วรางวัลเลขออก เมื่อขอ
ครับ
แต่ก็ว่า ออกไม่ออก ไม่ได้รับประกันเนาะ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
สาพุทธาเลสา กายาอาสี นิมนต์ทุกองค์ลงมา พร้อมด้วย คุณตาคุณทวด พร้อมด้วยทั้งองค์พระเทวบุตรเทวดา พร้อมด้วยทั้งองค์เสด็จพระรอห้า ลงมาประทับร่างในวันนี้ พร้อมที่องค์พระสมเด็จ พร้อมด้วยทาง พระปู่ฤาษีพระลมมุนีตาไฟ นิมนต์ทุกองค์ทุกองค์ พร้อมด้วย ทั้ง พระน้องนางเธอ นิมนต์มาไวๆ นิมนต์มาไวๆ เจ้าแม่ตะเคียนทองนิมนต์เลย วันนี้ขอมาจากเมือง นิมนต์เจ้าแม่ตะเคียนทองประทับร่างวันนี้เลย แล้วก็ อย่าให้เขาพลาดนะ นิมนต์เจ้าแม่ตะเพียนทอง ประทับอยู่ณที่ ศาลพระภูมินิมนต์มาไวๆ เจ้าแม่ตะเพียนทองมาเอ่ยปากหน่อยนะ นานเหลือเกินไม่เคยเอ่ย ตอนนั้นไปเอ่ยอยู่ที่ บ้านกุดงิ้ว ศูนย์ห้าห้า เขาไปบอกบ้านกุดงิ้ว
ครับ
ตั้งแต่ เขาตั้งศาลตรงนั้นเดี๋ยวนี้ก็ กะว่า เจ้าแม่ตะเคียนทองมอบให้ศูนย์ห้าห้า วันนี้เจ้าแม่ตะเคียนทองมีอะไรมาฝากลูกหลานด้วยนิมนต์มาไวๆไม่เคยเอ่ยถึง ไม่เคยเรียกหา นานเหลือเกิน นิมนต์ไวๆเจ้าแม่ตะเพียนทอง พร้อมด้วยพระเจ้าปู่ ที่อยู่ณที่ตรงศาลพระภูมิ ส่วนดวงวิญญาณปู่ย่าตายายบนญาดวงวิญญาณผู้เป็น ของที่ว่าเจ้าของตายไปแล้ว ยังณอยู่วิญญาณอย่าเข้ามา ไม่ให้เข้ามาเพราะว่าเป็นสิ่งของผีผีเปรตมารใช่ไหม ไม่เข้ามาล่างวันนี้ ตอนนั้นก็นำดวงวิญญาณของผู้เป็นคนทวดทอง เรียกกันขานว่าดวงวิญญาณณที่คนตายไปแล้ว วันนี้ห้ามเข้าไม่เข้า นิมนต์เจ้าแม่ตะเพียนทอง มนต์ไวๆ เอาหลักใหญ่เลยล่ะ เจ้าแม่ตะเพียนทองมาเลย
อะไรครับ สาม ศูนย์ ห้า
มาเอาอะไรคะ
มาขอโชคครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีกันทุกคน
ครับ
นานแล้วร่างเทียมไม่ได้เรียก ตะเพียนทองมา
ครับ
วันนี้เราพ่อมาจากทางไหน
มาจากทางสีขอครับ
มาจากสีขอ
ครับ
บ้านละแงงใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ อยู่บ้านกะลันครับ
บ้านกะลำ
ครับ
หนูไม่เคยไปบ้านกะลำเลย
ครับ
หนูอยู่ณที่ตรงศาลของเจ้าแม่ตรงนี้
อืม
หนูชื่อเจ้านางตะเคียนทอง
ครับ
ชื่ออะไรนะ
มาอยู่นานแล้ว
ชื่อเจ้าแม่ตะเคียนทองบ่ครับ
เจ้าแม่ตะเคียนทอง
ครับ
มาอยู่ตั้งนานแล้ว
ครับ
ยังไม่เคยมีชุดมีอะไรใส่เลย
อ๋อยัง
วันนี้พระพ่อพระแม่พระพ่อแม่หนูก็เรียกหนูเรียกเจ้านางตะเคียนทอง
ครับ
เป็นตะเคียนทอง
อืม
อยู่ตั้งนาน
ครับ
เมื่อก่อนนี้ก็ไปเที่ยวทางไกล
อ๋อ
เวลานี้ตะเคียนทองมาพักอาศัยอยู่แต่นานๆร่างเทียมถึงจะได้เรียกนางตะเคียนทองเจ้าตะเคียนทองหรือว่าเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ครับ
กะว่าสามห้าศูนย์ชั้นล่างเอาสี่เก้า
สี่เก้า
ถ้าพ่อซื้อเลยไม่พลาด
ไม่พลาดเนาะ
ไม่พลาด
ตัวบนอะไรครับเจ้าแม่ตะเคียนทองครับ
ก็ตะเคียนทองไม่ได้สามตัวให้แล้วตะเคียนว่าเอาสองตัวก็ได้
สองตัวตัว
สองตัวถ้าว่าพ่อสงสัยพ่อก็ลองนับดูว่านั่งอยู่ตรงศาตรงศาลาตรงนี้
ครับ
มีกันกี่คน
สี่คนครับ
เอามาเป็นหลัก
สี่คนครับ
งั้นก็เอาหลักสี่มาอยู่อยู่ข้างหน้า
ครับ
เอาหลักศูนย์อยู่ตรงกลางแล้วก็เอาหลักห้าอยู่หลังสุดนะ
อืม
ตะเคียนทองบอกว่าสี่ศูนย์ห้าห้าศูนย์สี่
ครับ
แล้วอยู่ชั้นล่างกะว่าขายลอตเตอรี่นะพ่อนะ
ครับ
ซื้อเอาเลยสี่เก้าเก้าสี่
ครับผมสาธุ
แต่ว่าไม่พลาดนะ
ไม่พลาดเนาะ
ไม่พลาดหรอกนานๆเจ้าแม่ตะเคียนทองจะให้
อืม ครับ อืม
แต่ก็ว่าร่างเทียมของแม่หนูนี่แม่ชาหนู
อืม
เวลาจะไปไหนก็ไม่เคยเรียกเจ้าแม่ตะเคียนไปด้วย
อืม
ไปแต่กับพ่อผู้เป็นช้างไพศาล
ครับ
ช้างใหญ่
อืม
หนูอาศัยอยู่ ตรงศาลพระภูมิ ยังไม่มีเงินที่จะตกแต่งให้แก่หนูจะได้ขึ้นมาอยู่ที่ตำหนัก
ครับ
นี่ละ แม่หนูนี่ไปทางไหนไปเอาละโชคลาภหนูขัดไว้ไม่เคยเรียกหนูไป
อืม อืม
ไปก็เอาดวงวิญญาณคนตายเข้ามาอาศัยอยู่ในร่าง
ครับ
ยายทวดทองนี่ก็สิ้นบุญไปนานแล้ว
อืม
เขามาเกิดใหม่
ครับ
กะว่าเป็นดวงของผี
อืม
ตอนนั้นเขาอยากจะมีที่อยู่เขาก็ให้ถูก
ครับ อืม
ถ้าเอาเรียกหนูไปด้วย หนูจะไม่พลาด
ครับ
หนูจะไม่ให้เขาจับ อักษรห้า อยู่ข้างหน้า
ครับ
ถ้าเรียกหนูไปด้วยหนูจะจับให้คู่กับ ไม่ต้องให้มาเจ็ดสอง
อืม
จะต้องลงมานะ
ครับ
ห้าสองเปี้ยเลย
อืม อืม
วันนี้ดีใจตะเพียนทอง มองเห็นแล้ว
ครับผม
ตะเพียนทองชื่นใจ
ครับ
โชคดีนะพ่อนะ
ครับผมครับ
ครับ
สาธุสาธุ
โชคดีกันทุกคน
ครับ
ร่างเทียม
สาธุ
สาธุ
หนูก็เหมือนกัน อย่าไปซื้อทั่วทั่ว
ครับ
ซื้อตามที่หนูบอก
ครับ
สี่ศูนย์ห้าห้าศูนย์สี่
ครับ
แล้วก็อยู่ชั้นล่างเก้าสี่สี่เก้า
ครับผม
ตะเคียนทอง ดีอกดีใจบาล่างของหนูจะเรียกหนูจะเรียกเจ้าแม่ตะเคียนทอง ไปมาที่ไหนต่อไปนี้ ถ้าจะไปเอาโชคเอาลาภ จะเอาไปเอาลาภพลอยก็อย่าลืมเรียกเจ้าแม่ตะเคียนทองไปด้วย ไม่ต้องไปเอาที่ไกลที่ไกลหรอก
อืม มาเอาที่นี่เนาะ
ณที่นี้ เพราะว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองอยู่ณที่ตรงนี้นานแล้ว
ครับ
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น ชุดตะเพียนทองก็เป็นชุด เรียกกันขานว่า เหมือนเจ้าแม่ตะเคียนทอง เขียวอ่อนๆอ่ะ
อืม
ก็ว่าเขียวเหมือนเจ้าตัวเลยล่ะพระพ่อตะเคียนทองเป็น แต่ว่าเวลานี้
ร้อน
อย่าลืมซื้อ
ครับ
ที่เจ้าแม่ตะเคียนเขาให้นะ
ครับ
เอาล่ะโชคดี
ครับสา
หนูไม่ใช่เจ้าแม่ตะเคียนหรอก
ครับ
หนูเป็นองค์ องค์ช้าง
ครับ
ช้างเป็นสาร เท่าในปลุกอีกคนพอดีบัตรอันเนอร์
หืม
เตรียมนะ เท่าตามให้นะ